สวัสดีค่ะ เรียนรู้ไปกับมนุษยศาสตร์ช่วงการระบาดของโรค COVID-19 อีกครั้งนะคะ จุดเล็ก ๆ ที่จะมาชวนคุยวันนี้ค่ะ คือบทบาทของสตรีท่านหนึ่งในขณะนี้ที่ถือว่ามีชื่อเสียงระดับโลกทุกคนให้ความสนใจนะคะ บทบาทในแง่ของช่วงที่เกิดโควิดเนี่ย คือเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ท่านเรียกร้องว่าให้คำนึงถึงครูด้วยคำพูดจากท่านขอลอกข้อความมาเลยนะคะ ท่านบอกว่า teachers should be prioritized for COVID-19 vaccination ก็คือให้ความสำคัญกับครู รีบให้วัคซีนกับครูก่อนเพราะครูจะต้องวันวันหนึ่งต้องสอนหนังสือนะคะ ต้องเจอเด็กต้องเจอผู้ปกครอง แล้วก็ต้องทำงานกับครูร่วมกัน เพราะฉะนั้นครูนี่แหละควรจะได้รับวัคซีนแรกๆค่ะ ทีนี้จุดอีกนิดนึงนะคะ ที่น่าสนใจจากนี้คือเผอิญว่าคุณคามาลาเนี่ย ท่านก็มีสามีนะคะ สามีคือดักเอ็มฮอฟทีนี้อย่างนี้ ถ้าเป็น president นะคะ แล้วที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับ president นะคะ ถ้า president เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นภรรยาก็จะคือเรียกว่า first lady นะคะ เหมือนขณะเนี้ย president Joe Biden เพราะฉะนั้นภรรยาของท่านนะคะ คือดร. Jill Biden ก็เป็น first lady แต่คุณคามาลาเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นสตรี เพราะฉะนั้นสามีเนี่ยจะเรียกว่าอะไร ก็ต้องย้อนกลับไปเทียบนะคะ ถ้ามี first lady แต่ในเมื่อเป็น vice president จะเป็น first ไม่ได้ ก็ต้องใช้ว่า second จะเป็น lady ก็ไม่ได้ ก็ต้องไปใช้ว่า gentleman เพราะฉะนั้นคุณดักเอ็มฮอฟก็เลยกลายเป็น second gentleman แต่ที่น่าคิดน่าสนใจอีกนิดนึงคือเผอิญเป็น second gentleman คนแรกของอเมริกา เพราะฉะนั้นในข่าวนะเขาก็จะเรียกคุณดักเอ็มฮอฟว่าเป็น the first second gentleman นะคะ ทีนี้อีกนิดนึงค่ะ ก็คือมีใครทราบไหมว่าจริง ๆ แล้วจำเป็นไหมว่า first lady ต้องเป็นภรรยาของ president เท่านั้น อย่างเช่น first lady คนแรกของอเมริกาก็คือ Martha Washington ซึ่งเป็นภรรยาของ George Washington แต่พอมาถึง president ท่านที่ 8 นะคะ ก็คือ Martin Van Buren ตอนที่รับตำแหน่งอะค่ะ ไม่มีภรรยาเพราะภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว ก็ต้องหาคนหนึ่งเพื่อมาช่วยงานหลังบ้านมาช่วยทำงานให้สำเร็จลุล่วงในฐานะนะคะ เป็น first lady สุดท้ายทราบไหมคะ ไปเลือกใครมา ไปเลือกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็คือคุณแองเจลิกาแวนบูเรนไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นลูกสะใภ้ก็คือเป็นภรรยาของลูกชาย แล้วก็มาช่วยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็น first lady มาจัดการงานในทำเนียบขาวดูแลหลังบ้านนะคะ กิจกรรมเสริม ให้เคียงบ่าเคียงไหล่ให้สมบทบาทสมฐานะกับมี president เพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าอ๋อต่อไปนี้คำว่า first lady นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภรรยาเสมอไป แต่เผอิญธรรมเนียมปฏิบัติหรือที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราเห็นว่า first lady ก็คือภรรยานะคะ ก็เลยมานำเสนอเล็กๆนะคะ ว่าที่มาที่ไปก็คือจากคุณคามาลาแฮร์ริสไปถึง บทบาทนะคะหรือว่าชื่อหรือว่า บทบาทที่เราเรียกสามีของคุณคามาราว่าอะไรนะคะแล้วก็ย้อนไปกับที่เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าอ๋อ First Lady ไม่จำเป็นต้องเป็นภรรยาของ President ค่ะนะคะก็น่าสนใจดีนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการฟังวันนี้นะเจอกันครั้งหน้าค่ะ